เมื่อเราพบกัน นับแต่นั้นฉันรักเธอ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่กิจกรรมเฟชชี่ปีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้น้องๆนะคะ จับคู่เพื่อหาเพื่อนรหัสค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวน้องๆมารับคำใบ้กันเลยค่ะ ต่อแถวเลย
แกเป็นแจ็คของเราใช่ไหม
แล้วแกเป็นโรสของเราใช่ไหม
ใช่ใช่มันก็คู่กัน
ใช่ใช่ใช่
อันยอง เราแก้มใสนะ แล้วนายอ่ะ ชื่ออะไรเหรอ ว่าไง ชื่ออะไร
เต้าหู้
เต้าหู้ แบบนี้ปะ ตู้หู้ โห อะไรอ่ะ ไม่เห็นเล่นด้วยกันเลย
เธอคิดว่าเธอเป็นเด็กห้าขวบเหรอ
แล้วนายอ่ะ เป็นใบ้หรือไงฮะ คนอะไรเข้าถึงยากชะมัดเลย ตู้หู้ นี่นายเล่นกีตาร์เป็นด้วยเหรอ
รู้ได้ไง
ก็นี่ไงกีตาร์
อืมก็เล่นเป็น
ดีจังเราอะนะ ชอบมากเลยคนที่เล่นกีตาร์เป็นอะ
เหรอ
ก็คนที่เล่นดนตรีเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ไง
อ๋อ
เล่นให้ฟังหน่อยได้เปล่า
ไม่
โหขี้งกสุดๆอะ
ยังไง
ก็เนี่ย นายไม่ยอมเล่นกีตาร์ให้ฟังอะขี้งกสุดๆ ใจคอจะเล่นเองแล้วก็ฟังเองคนเดียวหรือยังไงกัน
ไร้สาระ
ตู้หู้ บราวนี่อ่ะ เราซื้อมาให้กินดิ ขอนั่งด้วยได้เปล่า วันหยุดนี้ไปดูหนังกันไหมนะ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 สนใจฉันหน่อยสิ
ก็บอกว่าไม่ไปไง
ตู้หู้
เต้าหู้
ทำไมอ่ะ แบบนี้ก็น่ารักดีอ่ะ
เมื่อไหร่แกจะโตสักทีวะ ปีหนึ่งแล้วนะเว้ย
คนเราอ่ะ ไม่ต้องโตตลอดเวลาก็ได้ปะ แล้วนี่แกเล่นเพลงอะไรอยู่อ่ะ
แกก็ลองทายดูดิว่าเราเล่นเพลงอะไรอยู่
ยากอ่ะ
ไม่ยากหรอกลองทายดู
แกเล่นกีตาร์เพราะมากอ่ะ ส่งประกวดได้เลยนะเนี่ย
ขนาดนั้นเลย
อืม ไม่เคยมีใครบอกแกเหรอว่าแกอะเล่นกีตาร์เก่งมาก
จะไปมีได้ไง ก็เล่นให้แกฟังอยู่คนเดียว ก็มีแต่แกนี่แหละที่ชม
ฮะ แกพูดอะไรเนี่ย แล้วแกแอบยิ้มอะไรเนี่ย
เปล่า
เอ้า ก็เห็นอยู่อะว่ายิ้ม
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร
เออ ถามอะไรหน่อยดิ
ว่า
ปกติแล้วแกไม่เล่นโซเชียลอะไรเลยเหรอ
ปกติก็มีแกทักไลน์มากวนไม่ใช่ไง
ก็ ก็ใช่ แต่หมายถึงแบบเฟซเงี้ยไอจีงี้ไง
ทำไม
ก็จะได้มีเพื่อนเพิ่มไง
เสียงดัง เรามีแกคนเดียวก็พอแล้วป่ะ
เต้าหู้
อะไร แฟนแกไม่มาด้วยไง
แฟน แกหมายถึงใคร
แค่เห็นกอดกันซะขนาดนั้น ก็นึกเป็นแฟนกันซะอีก
อีแม็กกี้อะนะ
อืม มันอะ
อืม อีเจแม็กกี้ทำไมอะ
ไม่ใช่แฟนแกไง
ฉันน่ะนะ จะเอาเวลาที่ไหนไปมีแฟน ก็อยู่แต่กับแกปะ หรือว่ามีแล้วนะ แฟนฉันอะชื่อเต้าหู้
ใครแฟนแก
ใครคนหนึ่งทำเวลาฉันให้รู้สึกมีความหมาย
แกชื่อเต้าหู้เหรอ อุ๊ยทำไมคนนี้น่ารักจัง
คนคนหนึ่ง ได้เปลี่ยนแปลงทุกทุกอย่างไป คนที่ทำให้ยิ้มได้ ไม่ว่าเราจะเศร้าเพียงไหน เธอคนหนึ่ง ทำให้รักฉันเปลี่ยนไป ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ อาจเป็นเพราะคู่กัน ในวัน